คนไปเรื่อยๆจนกว่าซอสจะเริ่มมีความร้อนอ่ะคนไปใส่ไส้กรอกลงไปเลยก็ได้ลูก
โอเคครับ
เพราะเดี๋ยวซอสมันจะข้นเร็วมากนะคะ
ยังไม่ใส่ไข่หรอ
อ่ะไม่ใส่เพราะมันเป็นไข่ออนเซ็น
โอ้โอ้โทษโทษโทษ ใช่นี่อะไรอ่ะ มันจะกระเด็นอ่ะ
อืมค่อยๆใส่เริ่มข้นยังคะ เราสังเกตว่าเขาจะมีความข้นขึ้น อ่ะคนต่อคนมันปุ๊ดๆแล้วลูกคนต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มเหนียวขึ้นนะสังเกตไหมคะ
หืม
มันข้นขึ้นยังเหนียวขึ้นยัง
ยัง
อีกนิดนึงคนไปเรื่อยๆอย่าหยุดค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะไหม้นะ อืม เห็นไหมตรงกลางเห็นปะ อ่ะตรงกลางนิดนึงค่ะจัดการตรงกลางหน่อยเออเพราะตรงกลางเขาโดนความร้อนมาก
เฮ้ย
อ่ะถ้าข้นประมาณนี้แล้วนะคะให้เรานำเส้นลงไปได้เลยมาเทเส้นให้นะ ตุ้ง <laughs>
อุ๊ย อย่าหยุด มันจะกินหมดไหมเนี่ย
มาช่วยไหม
ได้
มาช่วยนะ
กินหมดไหมเนี่ย
หมดสิ ปิดไฟเลยลูก อ่าเราก็พอเราได้ความที่มันมันข้นพอจนเราพอใจแล้วนะคะ นี่เราไม่ชอบข้นมากใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเราไม่ชอบให้มันข้นมากเราก็ชอบแบบนี้เราก็
อืม
ชูบขึ้นมา ได้แล้วค่ะ ว้า
ง่ายๆ
วง่ายมากเลยใช่ไหม
ใส่ไข่ใส่ไข่
อ่าเดี๋ยวเราเอาจานใส่ก่อนไข่ออนเซ็น
พี่ไข่มันเส้นเหรอ เย็นไหม ไม่เย็น
เย็นนิด
เหรอ รอบนึง เย็น
ทำเหมือนโรงแรมใช่ไหมอันนี้ โรงแรมเขาจะม้วนๆใช่ไหมคะข้างในตักไส้กรอกมาเลยลูก
อืม มีช้อนไหม
นี่ไงช้อนอยู่ฝั่งนี้
ไม่ต้องใช้ช้อนหรอ มาโอ้โหอย่าเล่นเยอะ
ไม่ได้เล่น
มายื่นทำไม
อือหืออ่ะตักมาเลยไส้กรอกเอามาอีก
โอเคไฟบิดแล้ว มาตักเลย อันนี้มันตักไม่ได้
โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ นี่ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะไส้กรอกพอไหมคะ
พอแล้วครับ
อ่ะตอกออนเซ็นใส่เลยตอกไข่ออนเซ็นใส่ไปเลย
ให้กรอบไปไหม
เป็น บุ๊บลงไป ว้าว ยังมีอยู่นิดนึงนะคะ
เฮ้ยมันไม่ได้อะ
ได้ไหม
เอาเปลือกไข่ออกเดี๋ยวมันติดลงไป เฮ้ย หมดไปนิดนึง
โอเค ชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง
ร้อนไหม หึ อร่อย อืม
ขอดูด้วยนั่นได้ไหมคะ โอ้พอใส่ไข่ออนเซ็นไปแล้วมันน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆดูสิ โอ้ ไข่ออนเซ็นมันน่ากินมากๆเลยนะเนี่ย ดูดิมาใส่ไข่อ่ะ เห็นไหม ทำหน้าว้าวๆนะ โอเค กินเลย เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดูสิว่ามันรสชาติเป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆอยากรู้ คาโบนาร่าเจ้านายรสชาติเป็นยังไงนะ
เห็นไหม ฮะฮะ
ครับ
ดู
ปุ๊บไข่แตกเลย
ฮะกินกับ ไม่เค็มไปไม่หวานไป
กลมกล่อมใช่ไหมคะ
กลมกล่อมเลย
กลมกล่อมเลย แล้วเส้นล่ะกำลังดีไหม
กำลังดีเลย
เส้นนี้เราใช้เวลาต้ม สิบห้า นาทีนะคะ ใครชอบความแข็งความเหนียวเส้นขนาดไหนก็แล้วแต่ชอบเลย
อืม สำหรับเราแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม เราชอบมันกลางๆใช่ไหมคะ ไม่เละไป
อืม
แล้วก็ไม่หนึบไม่แน่นไป
อืม อร่อยอ่ะจุ่มไข่ออกมาอร่อยมาก
จุ่มไข่แล้วมีความมันขึ้นใช่ไหม
นี่
ต้องกินกับไข่ออนเซ็นเนาะ
อืม
เข้ากันจัง
อืม เนี่ย เราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เอ๊ะ อะไร
Subscribe กดไลค์กด
กระดิ่ง
เอาใหม่ อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง อะไรวะไม่ได้อะ
อย่าลืมกด
กดไลค์
ไลค์กด Subscribe กด
กด subscribe
เอ้ย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เอาไว้ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
เอออย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งอ่า
แชร์ ติ๊งติ๊ง
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม